สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อหยังค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสำรวย บาปะแก้ว บ้านเลขที่ร้อยสอง หมู่ที่ยี่สิบสาม อำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคาม
อายุเท่าใดแล้วค่ะปีนี้ค่ะ
ห้าสิบสอง โอ้ ห้าสิบสาม
<laughs> คุณแม่เป็นหยังมาค่ะนี่ค่ะ
<laughs> เป็นหลายโรค โรคเบาหวาน ความดัน เส้นเลือดในสมอง หัวใจ
คือว่าได้ยินว่าไปนอนโรงบาลมาบ่ค่ะ
นอนโรงพยาบาลน่ะ วูบบ่รู้ตัว
อืม รู้บ่รู้ตัว นอนโรงบาลโดนบ่ค่ะ
แม่น เป็นเดือนพู้นล่ะ
โอ้ เป็นเดือนเลยบ่ค่ะ
จ้า
แล้วก็ออกมาอยู่บ้านบ่ค่ะ
ออกมาอยู่บ้านแล้วมา มานั่งอู่ นั่งอู่แล้วก็ตกอู่อีก
โอ้ ตกอู่อีก แล้วเป็นจั่งใดล่ะค่ะตกอู่
<laughs> เจ็บก้นกบหั้นแหล้ว มันถูก อั่น เหลี่ยมปูนน่ะ
อืม
บัดนี้ก็ย่างก็ไปเจ็บ เจ็บจนว่าออกร้อน
อ๋อ
ไปหาหมอก็หมอก็ฉีดยาให้บ่ได้
อืม แล้วบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นไปค่ะ
บัดนี้ก็ค่อยกินยา อั่น อิหยังเกาะ
สมุนไพรวียอนเซ่
สมุนไพร วี เอ็น เจ
<laughs> สมุนไพรวียอนเซ่ค่ะ กินได้ กินได้โดนปานใดล่ะค่ะคุณแม่
สมุนไพร กินได้สิบมื้อนี่
กินได้สิบมื้อบ่ค่ะ
สิบมื้อล่ะ
โอ้ เป็นสิบมื้อแล้วอาการเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ
อาการก็ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นแบบใดเว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
ดีขึ้นแบบกินแล้วมันสิขี้ตา ขี้ตาออก
อืม
เป็นขี้มูกไหล
เออ
เป็นปวดหัว
ปวดหัวมันไหล่ล่ะเนาะ กินใหม่ใหม่
เป็นถ่าย
ค่ะ ถ่าย
ถ่ายหมดมื้อหมดค่ำเลยล่ะ
เบิดมื้อเบิดค่ำเลย
อืม
อั่น ตอนนั้นนั่นคิดว่าจั่งใดค่ะ คิดว่าสิกินต่อรึบ่กินต่อซั้นน่ะ
บัดนี้ก็เลยโทรไปหา อั่น ว่าสิกินต่อบ่ ข้อย ข้อยคือเมื่อยแท้ ข้อย
เออ
คือถ่ายหลายแท้
เออ
กินต่อเลยกิน
กินต่อเลยติค่ะ
อืม
กินแล้วเป็นใดค่ะ กินต่อแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้อาการ
กินแล้วก็ไค
ไข้ขึ้น
ไคขึ้น
ไข้ขึ้นซุแนวแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แล้ว อั่น เจ็บก้นกบแล้วเป็นจั่งใดค่ะ เจ็บก้นกบ
ก้มกบก็เซาแล้ว
อ๋อ เซาแล้ว อ๋อ กินได้สิบมื้อเนาะ
แม่น
ก้นกบก็เซาแล้ว อาการวินวิน อาการ อ่า ปวดหัวก็เซาแม่นบ่ค่ะ
ปวดหัวก็เซาแล้ว
อืม
อั่น หัวใจก็ลดลงแล้ว
โอ้ เป็นหัวใจนำบ่ค่ะ
แม่น หัวใจ อั่น หมอวัด ไปวัดยามใดก็บ่ลงจักเที่ย
อืม
เทิงไอเทิงจักว่าเป็นหยังแหน่ ให้ว่าหาบโรคมาคักคักแน่
หาบโรคมา ศูนย์รวมโรคเนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่ากินวียอนเซ่ได้สิบมื้อไปตรวจหัวใจดีขึ้นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
กินจั่งใดค่ะ กินจั่งใดกินมื้อละจักเม็ด
กินมื้อละเม็ด
อ๋อ กินมื้อละเม็ดเนาะ
กินหลายบ่ได้
อืม กินมื้อละเม็ดได้สิบมื้อ
แม่น
อาการทุกอย่างดีขึ้นเป็นปกติ ก้นกบก็เซาหัวใจก็ดีขึ้น โอ้ สุดยอดจริงๆเลย สมุนไพรวียอนเซ่นี่ผู้ใดมาแนะนำค่ะ ป๋าทรัพย์เจริญ
<chuckles>
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม ป๋าทรัพย์เจริญเนาะ อยู่พรเจริญเนาะ
ป๋าทรัพย์เจริญ
โอ
มาแนะนำ
้ ค่ะ
แนะนำแต่โดนแล้วล่ะ หั้นบ่กินบ่เชื่อ
บ่เชื่อ
บัดนี้ผู้ผัวคุมกิน
เออ บ่เชื่อนี่คือลูกเป็น
ผัวว่าเมียเป็นอาการแบบนี้ก็เลยอยากให้กิน
ลูกเป็นพยาบาลแม่นบ่ค่ะ
ลูกเป็นผู้ช่วย
ลูกเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนาะ ก็เลยบ่อยากให้แม่กินเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็แสดงว่า แอบกินตั่วซั้นน่ะ
แอบกิน <chuckles>
อืมแอบกินก็ ก็คุ้มเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเนาะ
แม่น
สิบมื้อหนึ่งสิบเม็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ดี อืม แม่น
เป็น ตอนนี้เป็นปกติทุกอย่าง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่เนาะ ขอบคุณป๋าทรัพย์เจริญที่มาเปิดโอกาสให้รู้จักสมุนไพรวียอนเซ่นะคะ ขอบคุณวียอนเซ่ของบริษัทอยู่สุขนะคะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ